ทางกรมการค้าต่างประเทศได้เปิดเผยนะครับว่าล่าสุดทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติไฟเขียวอนุมัติ ยกเลิกประกาศจากกระทรวงพาณิชย์ เวลาที่นำเข้าหินสวยงามครับไม่ว่าจะเป็นหินอ่อนหินแกรนิต ใช้ในการประดับประดาหรือว่าทำการตกแต่งภายในภายนอกนะครับ ต่อไปก็จะนำเข้าได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เป็นไปตามพันธกรณีภายใต้ข้อตกลง WTO และ ATIGA ต่อไปการนำเข้าหินเหล่านี้ไม่ต้องขออนุญาตอีกต่อไปครับ
สนับสนุนโดย 7-Eleven Butter Bear เพื่อนที่หิวใจใกล้ๆคุณ
ท่านอารดาเฟื่องทองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมครับคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติในหลักการร่างประกาศกระทรวงพาณิชย์ยกเลิกประกาศเรื่องของการกำหนดให้หินเป็นสินค้าที่ต้องขออนุญาตนำเข้ามาในราชอาณาจักร ตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอก็เพื่อจะอำนวยความสะดวกทางการค้าในการดำเนินธุรกิจตามนโยบายของท่านพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เรื่องของการปรับปรุงข้อกฎหมายที่เป็นอุปสรรคทางการค้า การยกเลิกประกาศกระทรวงพาณิชย์ดังกล่าวนั้นเป็นการดำเนินการให้เป็นไปตามพันธกรณีข้อตกลงขององค์การการค้าโลก WTO โดยมีผลให้สินค้าหินที่อยู่ในข่ายควบคุมทั้งหมด 4 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ 1 คือหินอ่อน ทราเวอร์ทีน อีคอซีน และหินอื่นๆครับ หินกลุ่มที่ 2 คือหินอ่อน ทราเวอร์ทีน และอลาบาสเตอร์ หินกลุ่มที่ 3 คือหินแกรนิต และกลุ่มที่ 4 หินอื่นๆสำหรับการนำเข้าหินเหล่านี้นะครับ ต่อไปไม่ต้องขออนุญาตนำเข้าจากกระทรวงพาณิชย์อีกต่อไป ประกอบไปด้วยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กรมทรัพยากรธรณี กรมศุลกากร กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานการเหมืองแร่ สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม กรมโรงงานอุตสาหกรรม สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมหินอ่อนและแกรนิตไทย สภาการเหมืองแร่ ได้ตกลงกันเรียบร้อย โดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผม ป๊อปณัฐพงษ์นำศรีกุลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆ ก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง 16 ครับ